ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อของไพรเมอร์ก็ว้ายมันดูมีความสว่างกว่าพีคอะทุกคน
โอเคค่ะ ในเมื่อเราซื้อมาแล้วนะคะ เราก็จะต้องทดสอบให้ทุกคนดูค่ะ เราจะไม่หลุดโฟกัสแต่อย่างใด วันนี้เราจะมาทดสอบให้ดูจริงๆ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพีคในช่อง The Peak อีกแล้วค่ะ ถ่ายกันแบบมืดอีกแล้ววันนี้นะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนก็อยู่ในช่วงของมันต้องรีวิว
เจอกันอีกแล้วในช่วงนี้นะคะ <laughs> คอนเทนต์อื่นๆก็ยังไม่ตามมานะคะ อย่างที่พูดไว้ในคลิปที่แล้วนะคะว่าจะพยายามทำคลิปอื่นๆ <laughs> แต่ก็ อืม อืม
คลิปนี้นะคะ เนื่องจากว่าคลิปที่แล้วเนี่ยพีคอะได้พูดไปแบบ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 เอาใหม่ เนื่องจากว่าคลิปที่แล้วนะคะพีคได้พูดไว้ว่าใครที่สนใจอยากให้รีวิวอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยถูกปะใช่ค่ะ แล้วด้วยความที่ช่องดิฉันนะคะ ก็เป็นช่องเล็กๆนานๆที่จะมีคนมาคอมเมนต์นะแก แล้วมีคนคอมเมนต์นะคะ อยากให้รีวิวของ Cute Press นะคะพีคก็เลยได้ไปจัดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนนี่เลยค่ะ ไปซื้อถุงมาจริงๆ แค่นี้เลย เนี่ยซื้อแค่ถุง <laughs> ไม่ใช่ คือพอเขาได้มาคอมเมนต์ใช่ปะ พี่ก็เลยรีบไปค่ะแบบว่า
ศึกษาเลยว่า เฮ้ย มันอะไรยังไง Cute Press มีใหม่เหรอ
จริงๆอ่ะก็เห็นมาสักพักนึงแล้วแหละตัวนี้นะคะ
แต่ไม่คิดว่าจะมีคนสนใจนะคะ แต่พอมีคนมาคอมเมนต์นะคะ แล้วแบบว่าสนใจนะคะ พี่ก็เลยได้ไปจัดมาให้เรียบร้อยค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ
ของที่พีคเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะคะ ในวันนี้ก็คือนี่เลยค่ะ เป็น Cute Press Evory Snow นะคะทุกคน จริงๆแล้วนะคะ ที่เขามาคอมเมนต์อ่ะคือเขาอยากดูทั้งสามอย่างก็คือ
แป้ง รองพื้น แล้วก็ไพรเมอร์นะคะ
แต่ด้วยความที่ว่าพีคเข้าไปดูแป้งตลับแล้วนะคะ เขาบอกว่ามันเคยมีมาแล้ว ซึ่งจะเป็นรูปแบบนี้ค่ะทุกคน อืมแล้วตัวใหม่หลังจากที่ได้ไปศึกษาข้อมูลนะ ก็รู้สึกว่าเหมือนเขาแค่เปลี่ยนแค่แพ็กเกจอะทุกคน แต่สรรพคุณหรือคุณสมบัติอะไรต่างๆก็คือเขาก็เหมือนเดิม พี่ก็เลยได้ไปจัดสองตัวนี้มานะคะ ก็เป็นรองพื้นนะคะ แล้วก็ไพรเมอร์ค่ะ ซึ่งตัวรองพื้นนะคะ ก็เป็นตัวใหม่ของ Cute Press เลย ก็ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ แล้วส่วนไพรเมอร์นะคะ ส่วนตัวแล้วคือชอบไพรเมอร์ของ Cute Press ก็เลยแบบเอามาด้วย <laughs> Cute Press เขาจัดโปรซื้อคู่ค่ะทุกคนเหลือ สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาท ถ้าเป็นสมาชิกนะคะ ก็ยิ่งได้ส่วนลดนะคะ แล้วก็คือเขาจัดโปรแบบเป็นเซตเซตอะคือเยอะมาก อยากให้ทุกคนได้ไปซื้อหรือไปตามกันก็ได้นะคะ หรือไปดูเองเลยว่าแบบเซตไหนมันจะเหมาะกับเราหลังจากดูคลิปนี้นะ เรามาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์สองตัวนี้ก่อนเลยนะคะ เนื่องจากว่า Cute Press เนี่ยเขาออกใหม่มา และเขาเน้นไปทางที่ทำให้หน้าดู glow นะคะ แล้วก็คุมมันด้วย คอนเซ็ปต์เขาคือหน้าไหนก็ glow ได้ไม่กลัวมันจ้ะ แสดงว่าสองตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการคุมมันด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวพีคจะให้ดูตัวแพ็กเกจของเขากันก่อนเลยนะ เริ่มจากที่ไพรเมอร์ค่ะ นี่ค่ะทุกคนตัวแพ็กเกจของเขาคือเป็นกล่องน่ารักมากเลยจ้า นี่ค่ะตัวแพ็กเกจด้านในของเขานะคะ ตัวไพรเมอร์ตัวนี้นะคะ มีขนาดอยู่ที่ ยี่สิบ กรัมค่ะทุกคน นี่ค่ะ ด้านหลังก็จะมีสรรพคุณต่างๆนานานะคะ ด้านหน้าก็จะดีไซน์แบบนี้เลย มาต่อตัวที่สองกันค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นรองพื้นค่ะของ Cute Press นะคะ ซึ่งพีคก็ได้จัดมาเป็นเบอร์ เอ็น สอง ค่ะสำหรับผิวสีนะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ มาดูแพ็กเกจด้านในกันนะคะ นี่ก็เป็นตัวแพ็กเกจด้านในนะคะของรองพื้น ตัวนี้นะคะเขาช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวของเราเนี่ยดูมีมิติค่ะ เนื้อบางเบา เพิ่มระดับการปกปิดได้นะคะ แล้วก็คุมมันถึง แปด ชั่วโมง ไม่เป็นคราบหน้าไม่ drop ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน ตัวรองพื้นตัวนี้นะคะ มีปริมาณอยู่ที่ สามสิบ กรัมค่ะทุกคน แล้วก็มี เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวก สามารถกันแดดได้ด้วยนะ ไม่ใช่แค่คุมมัน เออ โอเคค่ะทุกคน เราก็จะมาทดลองใช้กันเลยละกันเนาะ ก่อนอื่นเลยนะคะ จะให้ดูหน้าของพีคก่อนนะคะ สภาพหนังหน้าก็จะเป็นแบบนี้แหละ อืม คือพีคจะมีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้างตรงช่วงนี้นะคะ สองฝั่งนี้แล้วก็ตรงจมูก เพราะอะไร เพราะว่าเป็นคนกดสิวไง ชอบมือคือแบบไม่นิ่งไงแก ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อของไพรเมอร์ก็ว้าย เศร้าไหม เศร้าอะ เศร้าอะ คือฉันเพิ่งซื้อมาแล้วเธอก็ลวกไปหมดแล้ว เนื้อไพรเมอร์ของเขานะคะ ก็คือไม่ได้เหนอะหนะนะคะ ก็คือแบบไหลมาเลยอะทุกคน เราจะลองทาไปค่ะ นี่ค่ะทุกคน พอทาไปสักพักนะคะ ก็จะเห็นได้เลยค่ะว่าเนื้อของเขาก็คือเกลี่ยง่ายมากนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจะทำให้แบบสีผิวของเรามันดูสว่างขึ้นมาเฉดหนึ่งเลยปะ เดี๋ยวเราจะลองมาทดสอบกับหน้าดูนะคะ โอเคค่ะ ก็มาดูกันนะคะ เนี่ยพีคทาข้างนี้ไปแล้วนะ ทุกคนก็จะเห็นว่าข้างเนี้ยมันดูแบบยังไม่ค่อยตึงอะ ข้างเนี้ยก็คือดูตึงๆสวยๆไปแล้วอะ รู้สึกข้างนี้หน้ายังดูย่นอยู่ <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวกับไพรเมอร์หรอปะ น่าจะเกี่ยวกับกูแล้วล่ะ ก็รู้สึกได้ถึงการเบลอรูขุมขนไปนิดนึงอะทุกคน มันก็ไม่ได้เบลอจนรู้สึกว่าแบบ เห็นชัดว่าเฮ้ยรูหายไปเลยอะไรอย่างงี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพีคจะไปทาไพรเมอร์ให้ทั่วทั้งหน้านะคะ โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่ไปทามานะคะ ก็รู้สึกว่าผิวเนี่ยมันดู matte ขึ้นมาในระดับหนึ่งอะก็ไม่ถึงกับ matte จ๋าเลยนะ มันก็คือรู้สึกว่าเหมือนไปทาแป้งมาแต่ทาไปน้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ต่อมาค่ะเรามาดูเนื้อรองพื้นกันค่ะทุกคน โอ้โห
เนื้อของเขาคือแน่นและหนามาก และประเด็นคือ สว่างกว่าฉันแก เศร้าอยู่เด้อ อะ
มันดูมีความสว่างกว่าพีคอะทุกคน แล้วคือสีที่พีคเลือกมานะคะ ก็เป็นสีที่เข้มที่สุดแล้ว มันอาจจะเข้ากับหน้าได้เว้ย แต่มันเข้ากับตัวไม่ได้อะดูดิ
โอเคค่ะ ในเมื่อเราซื้อมาแล้วนะคะ เราก็จะต้องทดสอบให้ทุกคนดูค่ะ เราจะไม่หลุดโฟกัสแต่อย่างใด วันนี้เราจะมาทดสอบให้ดูจริงๆ
พีคจะลงรองพื้นเลยนะคะ ทุกคนโอเคค่ะทุกคน พีคก็ได้ไปลงรองพื้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้ลงคอนะ ก็จะเห็นเลยว่า <laughs> หน้าขาวคอดำ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เรื่องของการเบลอรูขุมขนค่ะทุกคน สำหรับพีคนะคะ พีคก็รู้สึกว่ามันสามารถเบลอรูขุมขนได้อยู่นะ นี่ขนาดเลือกสีที่เข้มที่สุดแล้วนะคะทุกคน ก็อาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์สำหรับสาวผิวสีอย่างเรานะ ใครที่มีสีผิวที่เข้มกว่าหรืออะไรใดๆนะคะ คือตัดไปได้เลย ใครที่มีผิวขาวกว่านะคะ ก็สามารถเออได้อยู่ ได้อยู่ โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่จะไปลงมาให้ด้วยอีกข้างหนึ่งนะคะกลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะทุกคน มันก็ไม่เข้ากับพีคเลย แต่ที่เขาเคลมไว้นะคะ ในเรื่องของการที่แบบว่าทำให้ผิวเนียนเอยนะคะ แล้วก็สามารถเบลอรูขุมขนได้ อันนี้คือเรื่องจริง แต่แอบเสียดายที่น่าจะออกสีเข้มกว่านี้นะคะ เดี๋ยวพีคจะไปแต่งหน้านะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันอีกทีค่ะ กลับมาแล้วค่ะทุกคน ก็ยังเห็นอยู่นะคะว่าหน้ามีความคืออยากจะบอกว่าเนื้อของเขานะคะมีความเนียนมากแม่นะคะ แล้วก็สามารถเบลอรูขุมขนได้ด้วยนะ ทั้งตัวรองพื้นนะคะ แล้วก็ตัวไพรเมอร์ แต่
คือตอนแรกอะมีความคิดว่ายังไงอะ เอ็น สอง อะฉันใช้ได้ อืม แล้วก็คิดอยู่ตลอดเวลาว่าถ้าฉันใช้ได้และใช้ดีฉันก็คงจะใช้ตลอด และคือพอมารีวิว พอมาทำคลิปนะคะ แล้วก็ทดสอบแล้วก็ลองให้ทุกคนดู แล้วมันจะแบบ
มันก็ไม่ได้วอกขนาดนั้นนะคะ แต่ก็รู้สึกว่ามันสว่างกว่าหน้านะคะ แล้วก็สว่างกว่าสีผิวที่แท้จริงของพีคเองนะ ส่วนในเรื่องของการคุมมันนะคะ ก็หลังจากที่ไปแต่งหน้ามาก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองหน้ามันเลยนะ แต่ยังไงนะคะ เดี๋ยวพีคจะทิ้งไว้แบบนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะไปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่น แล้วก็จะกลับมาดูกันค่ะว่ามันสามารถคุมมันได้จริงไหม โอเคค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะ ทิ้งระยะเวลาไว้สักสามชั่วโมงแล้วกันเนาะ แล้วค่อยกลับมาเจอกันค่ะทุกคน บ๊ายบาย กลับมาแล้วค่ะทุกคนก็ผ่านไปประมาณน่าจะประมาณสองชั่วโมงกว่าได้เกือบสามชั่วโมงนะคะทุกคน ในเรื่องของความคุมมันนะคะทุกคนก็สำหรับพีคนะพีครู้สึกว่ามันคุมมันได้ดีเลยทีเดียว เพราะปกติคือหน้ามันจะเยิ้มกว่านี้นะ แต่อันนี้คือมันมีแค่ความเงาแบบช่วงทีโซนนะคะ แต่มันเป็นแค่ความเงานะคะทุกคนมันไม่ได้แบบว่า มันจ๋าเออพี่ก็เลยรู้สึกว่าเขาคุมมันได้นะ เออว่าไป แล้วก็ตอนนี้นะคะ รู้สึกว่าเหมือนรองพื้นของเขานะคะ จะเฟดออกไปแล้ว ตอนนี้ผิวหน้าของพีกับคอนะคะ ก็เริ่มเริ่มเริ่มกลับเข้าสู่โหมดปกติแล้วอ๋ออีกอย่างหนึ่งค่ะทุกคนที่ลืมบอกไปเลยนะคะ คือตัวรองพื้นของเขานะคะ ไม่มีความตกร่องค่ะทุกคน อันนี้คือดีแล้วก็ยืนหนึ่งนะคะ ไม่ตกร่องค่ะ แล้วก็ จากที่เห็นนะคะ แล้วมันก็ไม่เป็นคราบด้วย แล้วรู้สึกว่าแบบ <laughs> รู้สึกว่าเหมือนมันเนียนขึ้นอะเหมือนอารมณ์แบบว่ารองพื้นมันเข้าที่แล้วรู้สึกว่าเหมือนมันจะเนียนขึ้นนะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย